สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ห้องดูดวงผึ้งน้อยนะคะ ชาวราศีเมถุนทุกท่านนะคะ ค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปทำนายในเดือนมีนาคม 2565 นะคะ ว่าชาวราศีเมถุนจะเป็นอย่างไรบ้าง มาดูกันในเรื่องของการเงินนะคะ มองการเงินชาวราศีเมถุนสามารถที่จะจัดการบริหารการเงินได้เป็นอย่างดีนะคะ คุณเป็นคนที่มีความรู้ละเอียดรอบคอบนะคะ แล้วก็มีสรรพวิชานะคะในหลายๆด้านนะคะทำให้คุณสามารถเอาตัวรอดในเรื่องของการเงินได้เป็นอย่างดีค่ะ ในเรื่องของการงาน เพิ่งมองว่าถ้าเกิดคุณทำงานประจำอยู่แล้วก็มีความรู้สึกอยากออกนะคะ หรือมีความรู้สึกอยากเป็นอิสระ อยากทำงานอะไรที่รู้สึกว่า มีสามารถใช้ความคิดของตัวเองได้ค่ะ โดยที่ไม่ต้องทำตามระเบียบแบบแผนต่างๆนะคะ หรือตัวคุณจะทำงานเกี่ยวกับอิสระก็ได้ เช่นไม่ว่าจะเป็นในส่วนของงานไกด์ งานบริการ งานติดต่อสื่อสารผู้อื่นต่างๆนะคะ ซึ่งจะเป็นงานที่ใช้ความท้าทาย ความสามารถเฉพาะบุคคลค่ะ เป็นการเริ่มต้นที่ดีนะคะ ในส่วนของความรักเพิ่งมองว่าตัวคุณนั้น สำหรับท่านที่มีอยู่แล้วเนาะ ก็จะต้องลดในเรื่องของ ความเชื่อมั่นในตัวเอง การไม่ยอมคน การไม่ยอมแพ้บ้างอะค่ะ มันจะได้ทำให้ความรักของคุณมีความสุขมากขึ้น แล้วก็เติมความหวานเพิ่มไปบ้างนะคะ เพราะบางครั้งสิ่งที่เราพูดไปอาจจะทำให้คนอื่นเสียใจโดยที่ไม่รู้ตัวนะคะ สำหรับท่านที่ยังไม่มี คือตอนนี้คุณเป็นคนที่ มุ่งมั่นในเรื่องของการจัดการ การแก้ไขปัญหา หรือการรู้สึกว่าตัวเองอยู่เหนือผู้อื่นนะคะ ก็เลยทำให้คุณยังไม่มองในเรื่องของความรักนะคะ ชาวราศีเมถุนค่ะ สำหรับเดือนไพ่อยากบอกอะไรเนาะ ไพ่บอกว่าคุณเป็นคนที่มีความรับผิดชอบนะคะ สามารถจัดการงานบริหารต่างๆทุกอย่างได้ แต่ทีนี้เพิ่งไม่รู้ว่าคุณจะ เหนื่อยหรือเปล่านะคะ คือบางทีคุณแบกรับในหลายๆเรื่องไว้ค่อนข้างเยอะอะค่ะ คุณเป็นคนที่ชอบทำอะไรพร้อมๆกันนะคะ คือทุกอย่างก็คือเพื่อครอบครัวนะคะ ให้มีความสุขมีความสมบูรณ์ อย่างไรก็ตามเพิ่งมองว่าคุณทำสำเร็จเนาะ ก็เป็นกำลังใจให้นะคะ ฝากติดตามในส่วนของคลิป YouTube นะคะ ดูดวงผึ้งน้อย แล้วก็ในส่วนของ Facebook นะคะ ก็คือเป็นเพจดูดวงผึ้งน้อยด้วย ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วย ขอให้มีความสุขนะคะ ในเดือนมีนาคม ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ